สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับ Happy Meebaan นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาส่งมอบงานอาคารหลังนี้กันนะครับ นี่นะครับด้านหลังผมอาคารสีน้ำเงินนี้อาคารขนาดหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก ยี่สิบห้า เมตรนะครับ แนวลึกไปเนี่ยสูงด้านข้างอยู่ที่ แปด เมตรนะครับผมเป็นโครงสร้างเสาและจันทันวายแฟงเราจบงานกันเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่งานฐานรากนะครับ แล้วก็งานโครงสร้างนะ ใครสนใจที่จะสร้างโกดังโรงงานลักษณะนี้โทรมาได้เลยครับหรือ Happy Meebaan ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หรือทางที่ไลน์แอด Happy Meebaan นะมีแอดมีแอดนะ at sign ด้วยนะครับ ตามใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ ส่วนใคร นี่นะ ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันดีกว่าครับไปครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ผมมาส่งมอบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอาคารขนาดหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรนะครับ ลึก ยี่สิบห้า สูงด้านข้างอยู่ที่ แปด เมตร พื้นเป็นเข็มตอกปูพรมนะ รับน้ำหนัก หนึ่ง ตันต่อตารางเมตร นะผมใช้เวลาการก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ ห้า เดือนนะครับ ตั้งแต่งานฐานรากจนถึงงานโครงสร้าง ใช้เวลานานนิดนึงนะ เพราะว่ามีงานฐานรากเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเข็มตอกปูพรมด้วย ด้านหน้านะครับที่กว้าง ยี่สิบ เมตรที่เราเห็นเนี่ยจะประกอบไปด้วยประตูสไลด์เมทัลชีทขนาดกว้าง ห้า เมตร สูง ห้า เมตร พร้อมกันศาสตร์นะครับ กันศาสตร์ยื่นออกมา สาม เมตร มีประตูสไลด์ มีประตูนิรภัย หนึ่ง บานนะครับก่ออิฐบล็อกสูง หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็มีเกล็ดระบายอากาศสูง หนึ่ง เมตร รอบด้านนะ อิฐบล็อกก็รอบด้านนะครับ อิฐบล็อกเนี่ย ฉาบแล้วก็ทาสี Four Season แบบด้านนะครับ สีฟ้า เมทัลชีทนี่เป็น BlueScope สีน้ำเงินหนา ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ผมพาเดินดูรอบๆกันเลยดีกว่านะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ ลูกค้าทำไว้สำหรับเป็นโกดังเก็บของนะครับ เรารับประกันโครงสร้าง สิบ ปี รั่วซึม สาม ปีนะ งานคอนกรีตพื้นนี่รับประกันแตกร้าว หนึ่ง ปีนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับงานโครงสร้างเข็มเนี่ยรับประกัน ห้า ปี อันนี้คือแฟลชชิ่งที่ไว้รับผนังนะครับ แล้วกั้นระหว่างก่ออิฐกับผนังสวยงามในสไตล์ Happy Warehouse กันเลยทีเดียว ด้านหลังก็จะเป็นผนัง เมทัลชีตนะครับ แล้วก็มีเกจระบายอากาศ แล้วก็อิฐบล็อกหนึ่งเมตรเช่นกันนะครับ หลังคาทรงจั่วนะ ส่วนด้านข้างด้านนี้นะครับ เนี่ยลูกค้าสร้างไว้เพื่อให้รถนะครับ วิ่งมาจอดตรงกันศาสตร์แล้วก็ลงของ ฝนตกแดดออกไม่มีปัญหานะ เพราะกันศาสตร์เนี่ยยื่นหกเมตรโดยที่ไม่มีเสากลางนะครับ มีประตูสไลด์เมทัลชีตขนาด ห้าคูณห้า เมตร สูงสบายใช้งานได้ดีมาก นะครับ ไม่ต้องใช้มอเตอร์เลยนะครับ นี่นะวัตถุประสงค์คือถ้าเพื่อนๆต้องการเอารถมาจอดเทียบท่าแล้วขนของลงแนะนำเป็นลักษณะนี้เลยนะกันศาสตร์ยื่นหกเมตร แล้วก็มีประตูอยู่ตรงกลางนะครับ ใช้งานได้ดีจริงๆ นี่นะครับ แต่กันศาสตร์ผมไม่ใส่ พี อี กันร้อนให้นะ กันศาสตร์เนี่ยใส่ พี อี กันร้อนมันมีโอกาสหลุดล่อนนะครับ เพราะมันอยู่ภายนอกโดนน้ำ สวยงามในระดับงานโกดังโรงงานในรายละเอียดราคานี้เลยนะครับ ราคานี้อยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ต่อ หนึ่งหมื่น บาทนะ ต่อตารางเมตร หลังนี้ ห้าร้อย ตารางเมตร ก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็เกือบเกือบห้าล้านบาท ก็จะได้รูปแบบที่เห็นตามนี้เลยนะครับ ยังไม่มีงานห้องน้ำ ยังไม่มีงานไฟฟ้านะครับ เดินเข้าไปเปิดไปเปิดวะ <laughs> เดินเข้าไปเปิดประตูสไลด์กันดีกว่านะ ผมจะโชว์ให้ดูว่ามันน้ำหนักเบานะครับ เนี่ยผม ใช้มือเดียวเลยนะ เปิด ในส่วนของด้านในนะครับ เห็นไหมครับว่ามันโล่งเลยนะ เพราะเราใช้โครงสร้างเสาไวแฟงนะครับ แล้วก็ตัวจั่วหรือจันทันเนี่ยเป็นไวแฟงเช่นกันนะครับ ทาสีน้ำเงิน นี่นะ ในส่วนของผนังก็เป็นแปรกาวไนท์นะครับ ส่วนของหลังคาก็เป็นแปรกาวไนท์เช่นกัน หลังคาเป็นระบบคลิกล็อกนะ มีโปร่งแสงสองช่องเสานะครับ กำลังสบายกำลังดีนะครับ ไม่ไม่มืดแล้วก็ไม่ร้อนนะใช้งานได้กลางวันสบายๆเลยไม่ต้องเปิดไฟ หลังนี้ยังไม่มีไฟนะครับ ยังใช้งานได้สบาย อ่า โล่งเลยนะ ลูกค้าเก็บของแล้วนะครับ ผมพาเดินดูภายในกัน หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร โดยที่ไม่มีเสากลางนะ มาดูในแต่ละส่วนกันสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นผนังเมทัลชีตนะครับ มีแปรกาวไนท์ทุกๆระยะ หนึ่ง เมตรเลย วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นงานก่ออิฐสูงหนึ่งเมตรนะครับ ภายในเมทัลชีทจะไม่ใช่สีน้ำเงินเหมือนภายนอกนะ มันจะออกสี สีออกเอ่อครีมครีมนะครับ ในส่วนของงานพื้นนะครับ เป็นพื้นขัดมันนะครับ นี่นะ เข็มตอกปูพรมรับน้ำหนัก หนึ่ง ตันต่อตารางเมตร เนี่ยลักษณะพื้นขัดมันที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ่อยๆ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเช็ดถูไปรอบนึงแล้ว ถ้าลูกค้าใช้ประจำถูประจำเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเงานะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของงานโครงสร้างหลังนี้นะ ใครอยากดูรายละเอียดต่างๆนะ ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะที่ผมลงเอาไว้
เป็นยังไงกันบ้างครับ สวยงามแข็งแรงในมาตรฐานวิศวกรรมของ Happy Warehouse ของเรานะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับ โทรมาได้เลยครับ หรือ Happy มีบ้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หรือทำมาที่แอด Happy มีบ้านตามใต้ลิงก์นี้นะครับผม เรารับประกันโครงสร้าง สิบ ปี รั่วซึม สาม ปีนะครับ ยาวๆกันไป อ่า เราเจอกันหลังต่อไปนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เราเจอกันครับหลังต่อไป สวัสดีครับ